สว,ส,สวัสดีค่ะ,คะเรามาพบกับรายการคาร์ดิโอ Oh my God ค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาลงพื้นที่สำรวจคนที่เต้นคาร์ดิโอกันนะคะค่ะเราไปดูนดีกว่าค่ะว่าตอนนี้พวกเขาทำอะไรกันอยู่ค่ะค่ะเราจะให้พวกเขาสาธิตการเต้นคาร์ดิโอให้พวกเราดูกันนะคะสาธิตการเต้นให้พวกเราดูหน่อยได้ไหมคะ สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอาย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกวาวรทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดพดพื้นจะหายไปกลวยไตยจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเดงเดงสมองจะแล่นปรี

บิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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 ปิดปิดปิดลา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 ต่อไป าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาชุ้สูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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  ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที่26โอยจบฉีกจบฉีกมาหอแล้วจบจบแล้วจ้